ระบบการเล่นแบบรายคนตำแหน่งต่อตำแหน่งเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันควรจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งผมอิงมาจากเกมแรกแล้วก็จะใส่ถึงเกมที่2ต่อไปเลยฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันไม่เล่นแผนเดียวถูกไหมโค้ชแขกมันก็จะปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
รูปแบบไปเรื่อยแต่ว่า line up ที่สตาร์ทเนี่ยคือ 4-1-2-3 ก็เรียกง่ายๆคือ
ครับ
4-3-3 ก็ได้นี่คือแผนสตาร์ทที่เจอกับทางทีมอนะครับ
ใช่
ชัดเจนจากการยืนซึ่งผมดูแล้วเห็นตลอดตอนที่ดูถ่ายทอดสดนะครับดูแบบตั้งใจเลยก็จะเป็นแผน way นี้แต่มันจะมีปัญหาก็คือบอลเราเจาะตรงกลางทางลึกเล่นร่วมไม่ได้จะเล่นร่วมต่อบอลได้คือด้านข้าง ซึ่งโค้ชแขกก็อธิบายไปแล้วว่าการมีบดินทร์กับสุภโชคเนี่ยสองคนนี้ไม่มีบอลเปิดมันเลยทำให้เกมด้านซ้ายกับขวาเนี่ยมันคล้ายๆกันเต็มที่คือคุณก็เล่น
ครับ
swap wing คือสลับไปสลับมา สุภโชคย้ายไปอยู่ซ้ายบ้างบดินทร์ไปอยู่ขวาเสร็จแล้วก็กลับมาตำแหน่งเดิมครึ่งแรกเราเสมอ
ครับ
0-0 ด้วยตัวนี้เราก็มาปรับ ในช่วงครึ่งหลังยังยึด formation เดิมแต่เราเปลี่ยนตัวเราเอาบดินทร์ออกเราใส่ปฐมพลลงไปเราเอาธีรศิลป์ออกเราใส่สุภชัยลงไปแล้วกลางเราปรับ เราเอาสารัตไปเล่นเป็นตัวรับแทนที่ของพิธีวัฒน์
ตัวรับ
แล้วเราก็เอาธนวัฒน์เนี่ยลงมาเล่นแทนตำแหน่งสารัตก็จะเป็นมิดฟิลด์ คู่กลางกับทางธิติพันธ์แต่ว่าสไตล์อย่างเงี้ยโค้ชแขกอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยครับคู่ของธนวัฒน์กับธิติพันธ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับ
คู่
attacking midfield ไหมอธิบายหน่อยครับ
คือบางทีถ้าสุภชัย drop ลงมาเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะพุ่งไปก็ได้ นะครับเล่นเหมือนเป็น false nine พอสุภชัย drop ลงมาปุ๊บถ้า คู่ต่อสู้ตามเนี่ยพื้นที่หลังก็เปิดนะครับตัวที่เป็นกลางรุก2ตัวเนี่ยก็อาจจะพุ่งไปที่พื้นที่ว่างก็ได้ก็เล่น combination กันตรงนั้นได้ติมอร์ก็ compact ด้วยนะ เกมรับต่ำด้วย รับต่ำด้วยพื้นที่มันก็น้อยนะครับการเล่นร่วมมันก็เลยไม่เกิดขึ้นบวกกับมันเป็นเกมแมตช์แรกด้วยแล้วฮะทุกคนก็น่าจะเก่งๆอยู่เพราะว่าผมดู 2คนที่กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮนเลย
ครับ
คอยแค่แปะด้านข้างแล้วก็ให้สุภชัยหรือไม่ปฐมพงศ์
ใช่
นะครับคอยเล่นพื้นที่ว่างอะไรประมาณนี้แล้วก็เล่นเลี้ยงกินตัวทำชิ่งแค่เป็น combination 1 2 1 2
เราก็มาวิเคราะห์กันต่อหลังจากนำ 1-0 มาโน่เองก็กลับมาใช้ 4-2-3-1 ถอดเอาธิติพันธ์ออกแล้วใส่วรชิตไป แล้วก็ถอยธนวัฒน์มายืนกับสารัต ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะคู่กลางแล้วคราวนี้เรามีตัวรุก
ครับ
เป็นวรชิตและซึ่งเป็นตำแหน่งของทางชนาธิปสงกระสินนั่นแหละที่เป็นตัวหลัก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ทางอดิศักดิ์ไกรสอน มาเล่นด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเป็น 4-2-3-1 ลักษณะนี้ ซึ่งอดิศักดิ์เนี่ยลงมาประมาณสักเหลือสัก5นาทีไม่โดนทดเจ็บเอาเป็นว่ารวมๆเนี่ยเหลือไม่ถึง10นาทีให้อดิศักดิ์ไกรสอนได้เล่น
ใช่ ก็ดีที่พอเวลาเป็นเกมรับมันจะรับ6คนนะครับแล้วก็พื้นที่แดนกลางก็จะมีกลางรับ2ตัว อันนี้ถ้ามองกันแบบตามระบบถูกไหมครับมันก็จะเห็นภาพแล้วมีสารัตกับธนวัฒน์นะครับยืนสกรีนหน้า line back four ก่อนแล้วมันก็ set play ได้ด้วยแล้วก็จังหวะที่เป็นเกมรุกเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของ
ครับ
character ตัวที่เป็นตัว playmaker ก็คือตัวหน้าต่ำหรือว่ากลางรุกเนี่ยวรชิตเนี่ยก็ต้องเก็บบอลได้ดีด้วย นะครับเก็บบอลพลิกบอลแล้วก็เล่นร่วมกับทั้งปีกแล้วก็เล่นร่วมกับกองหน้าได้ก็เลยถึงเอาวรชิตเพราะว่าวรชิตก็มี character ในการที่เก็บบอลได้ดีด้วยแล้วก็พลิกบอลดีแล้วก็ฉลาดในการให้บอล
ผมก็เลยลองจัดดูว่าถ้าเป็น
ครับ
4-2-3-1 แบบเนี้ยคือมันจัดไม่ยากนะ นัดเนี้ยคือชนาธิปกับธีราทรมาเนี่ยตำแหน่งมันล็อกอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าใช้ประโยชน์ชนาธิปเนี่ย
ครับ
คือคุณก็ไม่ควรเอาเขาไปเล่นด้านข้างมิดฟิลด์ชนาธิปเนี่ยมันต้องเล่นตรงกลางเพื่อ turn บอลได้ถูกไหมพลิกซ้ายพลิกขวาสร้างความกังวลเสร็จปุ๊บเนี่ยพอหมุนออกปุ๊บ
ใช่ครับ
ด้านข้างต้องมีคนคอยประกบทั้งปฐมพลทั้งสุภโชคอีกเพราะว่าเจชนาธิปพร้อมจะแทงบอลทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นบอลแทงทะลุน้ำหนักสั้นยาวไงก็ตามเนี่ยผมว่า
ครับ
เขาทำให้เห็นในเจลีกมาแล้วแล้วไอ้ลูกแบบที่หยอดข้ามลายกองหลังเนี่ยโอ้โห พาสบอลสวยๆที่เขาได้ assist เนี่ยเขาทำให้เราทึ่งมาหลายลูกมากนะในเจลีกก็ดูกันนะถึงแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่เจ็บไปแต่กลับมาเนี่ยเขาก็โชว์ให้เห็นแบบยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะ
ก็อยู่ที่ว่า จะเน้นในเรื่องของเกมรุกเนี่ยรุกด้านข้างจะให้ฟูลแบ็กเติมเลยทั้งสองฝั่งก็แค่ ให้ปีกเนี่ยตัดหุบเข้าไปข้างในแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ฟูลแบ็กเติมหรือถ้าจะเล่น invert นะครับแบบที่ธีราทรเล่นบ่อยๆนะครับก็ธีราทรก็จะเข้าไปแทนที่ตำแหน่งสารัตก็ทางออกไปเป็นปีกแล้วก็ปฐมพงศ์ก็ดันขึ้นไปเป็นหน้า3ตัวคือสมมุติถ้าเป็นฟูลแบ็กเติมสุดเนี่ยมันคือ100เมตรวิ่งไปกลับแต่นี้ก็เป็นการทดแทนหมุนตำแหน่งกันก็คือเข้าไปช่วยแดนกลางนะครับแดนกลางก็ถ่างออกไปนะครับจังหวะที่เป็นเกมรุกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาสับสนก็ได้เพราะถ้าสมมติตรงกลางเนี่ยถ่างออกไปเป็นปีกคู่ต่อสู้แดนกลางอาจจะตามไปพื้นที่ก็อาจจะเปิดนะครับก็อาจจะสามารถที่จะเล่นตรงกลางก็ได้นะครับหรือว่ากดดันผู้เล่นให้มันมีจำนวนมากนะครับในพื้นที่แดนสุดท้ายเนี่ยก็คือเอาปีกทั้งสองฝั่งเนี่ยขึ้นไปกดมันก็จะถ้าเจอกับหลัง4มันก็จะเจอ4-3แล้วก็บวก
ครับ อ่ะ
กลางเนี่ยถ่างไปเป็นปีก
ครับ
เห็นไหมครับแล้วก็ฟูลแบ็กก็ดันเข้าไปเป็นกลางมันก็แค่ทดแทนกันนะครับสุดท้าย
อืม
shape มันก็ไม่แตกเกมรับก็ยังคงเหลือ3หรือ4คนอยู่แล้วบางทีตอนช่วงยุคสมัยที่เทรนฟุตบอลที่ฟูลแบ็กเติมสุดๆเนี่ยพอสุดท้ายเราก็มาเจอการแก้เกมโดยการโต้กลับแล้วก็แทงออกด้านข้างเพราะว่าฟูลแบ็กเติมเข้าไปปุ๊บมันก็จะเหลือแค่หลังแค่2ตัวพื้นที่ด้านข้างมันก็เปิด
อ่ะ ตอนนี้ 4-4-2 ธรรมดากับ 4-4-2 Diamond เนี่ยอธิบายนิดนึงมันแตกต่างกันยังไง
4-4-2 ธรรมดาก็จะเป็นตำแหน่งชัดเจนครับว่ามีปีกซ้ายและปีกขวา แล้วก็กลาง2ตัว
อืม
นะครับแต่ถ้าพอมาเป็น 4-4-2 ที่บอกว่าเป็น diamond เนี่ยก็คือกลาง4ตัว จะหมุนทำงานกันได้นะครับก็อยู่ที่แท็กติกของแต่ละโค้ชในการที่จะหมุนตัวผู้เล่นครับมันหมุนได้ทั้งตั้งแต่ข้างบนตรงกลางแล้วก็ยันพื้นที่ด้านข้างครับมันหมุนได้หมดนะครับกองหน้าอาจจะหมุนออกไปกลายเป็นปีกก็ได้
ครับ คือปีกเราด้านข้างมันเป็นตัวเลี้ยงตัดใน ตัวเลี้ยงกินตัว
ครับ
เป็นสไตล์ทั้งหมดเป็นพวกเก่ง1ต่อ1ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาด้านข้างเติมเหมือนที่โค้ชแขกบอกเนี่ย
เหมาะ
ทั้งต้นนฤบดินทร์หรือแม้แต่ธีราทรเนี่ยขึ้นไปช่วย ซ้ายทีขวาทีผัดกันเติมถูกไหมคนละฝั่งมันก็จะกลายเป็นเรามีไดมอนด์เนี่ย2วง
ครับ
วงแรกก็คือพิธิวัฒน์สารัตน์ธนวัฒน์ชนาทิพย์แล้วถ้าเกิดธีราทรขึ้นไปเติมด้านบนเนี่ยวง2ก็จะเป็นสารัตน์ชนาทิพย์ธีรศิลป์ธีราทรหรือถ้าเกิดวง3เนี่ยธีราทร
ครับ ครับ นู่นเลยครับฝั่งนู้นเลย
drop มา นฤบดินทร์ก็ขึ้นไปก็จะเป็นวงของ
ครับ
ต้นนฤบดินทร์สุภชัยชนาทิพย์แล้วก็ธนวัฒน์ถ้าไม่ใช่4-4-2 diamond แผนไหนได้เปรียบที่ชนกับ 4-1-4-1 ได้อีก
แผนไหนก็ได้ครับที่มันเป็นหน้า2ตัว
แต่อันนี้โอเคสุดถูกป่ะ
มองที่ว่าโอเคเพราะว่า ด้วยตัวที่เราเลือกไปแล้วอ่ะมันตอบโจทย์ครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าถ้ารูปแบบเนี่ยมัน one touch two touch เนี่ยจะนึกภาพสมัยตอนที่ พี่โก้ทำครับ
คราวนี้เรามาคุยหัวข้อต่อไปเลยครับโค้ชแขกคุยเรื่องของการ analysis เลยหัวข้อที่4เลย แกะแท็กติกของทางเมียนมาหรือพม่าเลยจุดอ่อนคืออะไรนะครับ
มันก็เป็นตามที่เราคาดการณ์เอาไว้ฮะก็คือใช้เล้งโบโบนะครับเป็นกลางรับ นะครับแล้วก็เป็นอ่องคุณมัน นะครับเป็นกองหน้าแล้วก็เบอร์20ก็จะเป็นโซลามัง
ส่วนละมัง
นะครับ3คนนี้ก็คือเป็นอดีตที่เคยเล่นในเมืองไทยมาแล้วรับ 4-1-4-1 พอเป็นเกมลุกก็ดันเลยครับหน้า3ตัว 4-3-3 เกมลุกเนี่ยทางด้านปีกแล้วก็ให้ปีกเนี่ยลากเลื้อยไปในพื้นที่ว่างแล้วก็มีหน้าเป้าตัวหนึ่งที่คอยอยู่ในกรอบตรงนี้เขามีความเร็วแต่ถ้าเรา organize จัดการเกมรับเรื่องของการ คุมพื้นที่แล้วก็สอดซ้อนกันดีๆก็น่าจะจัดการได้ครับเพราะว่าถ้าสมมติถ้าเขาลุกมา3ตัวเนี่ยคือเราก็มีหลัง4 4เจอกับ3ก็ชนะในเรื่องของจำนวน ที่เหลือก็เรื่องของ
อ่า
การจัดการครับถ้าดีก็เราก็สามารถจัดการได้ถ้าไม่ดีอาจจะผิดพลาดในเรื่องของการ คุมตำแหน่งสิ่งสำคัญของเราก็คือเรื่องของ transition จากรุกสู่รับแดนหลังก็ต้องพยายามที่ต้องควบคุมคุมพื้นที่ให้ดีในการที่คุมประกบตัวผู้เล่นเพราะอย่าลืมว่าคือพอเวลาเป็นเกมรุกเนี่ยเขาใช้การโจมตีคือโจมตีที่พื้นที่แล้วก็ใช้ความเร็วของศูนย์หน้า3ตัวนั้นนะครับในการที่จะเล่น เกมรับเกมรุกโต้กลับเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามที่ต้องคุมพื้นที่ให้ดีเปลี่ยนเป็นเกมรุกก็เตรียมเลยครับก็เนี่ยครับเห็นไหมฮะจะมีลูกศร
ครับ
สี แดงกับสีดำนะครับ ก็อย่างที่เราทำลูกศรไปแล้วครับ พอนั่นปุ๊บก็จะโจมตีทางด้านข้าง ต้องป้องกันพื้นที่ด้านข้างให้ดี เพราะว่าเขาใช้เน้นปีกไงพอปีกล่นถอยไป พอตัดได้เขาก็เตรียมพุ่งแล้ว
แสดงว่าบอลตรงกลางเนี่ยเขาอาจจะ compact เลยนะเจอเราพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาไปเน้นพื้นที่ด้านข้างก็คือเขาจะรอจังหวะที่ธีราทรเติมแล้วลอยหรือว่านฤบดินทร์ลอยก็เลือกข้างในการสวนเอา
โต้ ใช่ เนี่ยก็จะเห็นนะครับ พอเวลาตัดบอลได้เนี่ยก็3ตัวบนก็จะเตรียมพุ่งไปแล้ว ไปหาพื้นที่ทั้งด้านข้างแล้วก็พื้นที่หลังลาย รีบโถมไป แล้วก็มีเป็นบางครั้งด้วยนะครับ ที่ไปกดดันสูง เพราะนั้นก็ต้องหาจังหวะดีๆในการที่อาจจะเล่นเรื่องของลูก switching play เล่นหลังลายนะครับ หาจังหวะตรงนั้นที่เราจะทำให้เราได้เปรียบ
เตะบอลทิ้งยาวมาเนี่ยคือไม่ได้เตะมั่วนะครับคือประตูเขาก็เล็งอะว่าเขาจะเตะไปพื้นที่หลังลายกราฟิกสีส้มๆไว้ให้เราเลยแหละแต่คราวนี้จังหวะบอลมันอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
น้ำหนักมันไม่ได้แม่นมากก็ต้องไปตามลุ้นด้านบนเอาคราวนี้จังหวะเกมรุกโค้ชแขกเดี๋ยวอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
เป็นจังหวะบอลบิวอัพครับ ก็จะเน้นในการจ่ายบอลเซนเตอร์อาจจะจ่ายบอลก็จะมี choice มันจะเป็นรูป diamond อยู่แล้วครับ มีกลางตัวหนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วก็มี ฟูลแบ็กตัวหนึ่ง แล้วก็มีปีกตัวหนึ่งที่คอยที่จะ support play นะครับ คอยที่จะ หา choice นะครับ ตัวที่เสิร์ฟบอลก็จะมี
ครับ
choice ในการเล่น เขาก็จะเล่นประมาณนี้ครับ บางทีปีกก็อาจจะ drop ลงมาเอาพื้นที่พอ จ่ายไปปุ๊บ แล้วก็ turn ได้เสร็จปุ๊บก็เล่นร่วมกัน3ตัวข้างบน พอเราเป็นเกมรับเนี่ยเราก็ต้องใกล้คู่ต่อสู้ให้มากที่สุดอะระยะในการปิดพื้นที่ในการจ่ายบอล เรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ในการจ่ายบอลที่จะทำให้ เราได้เปรียบในการที่เราจะ pressing เนี่ยก็คือบีบออกไปด้านข้าง พื้นที่มันก็จะแคบๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามไล่ลายบอลเนี่ยให้มันออกด้านข้างให้มากที่สุด แล้วเราก็เตรียม press ตรงนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกว่าเบอร์11เนี่ยกัปตันทีมเนี่ยก็จะเปลี่ยนถ่ายเกมได้ดี เขามีประสบการณ์สูงก็พยายามที่อย่าให้เขา พลิกแล้วก็มีโอกาสเล่นมากนะครับไม่งั้นเขาก็อาจจะวางบอลไปอีกฝั่งหนึ่งได้เร็ว ก็มีความแม่นยำอยู่
ไอ้เกมที่แล้วเนี่ยพูดถึงการเปลี่ยนบอลเนี่ย ก็คือศัพท์ฟุตบอลก็คือ side to side เนาะเปลี่ยนซ้ายทีขวาทีเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยเราก็พยายามเล่น side to side ในเกมแรกแต่ว่า speed บอลมันก็ไม่ได้เร็วมากเพราะว่าตรงกลางของติมอร์ค่อนข้างจะ โหรับกันแน่นเลยอะ ไอ้สไตล์แบบเนี้ยโค้ชแขกคิดว่ามันจะง่ายขึ้นสำหรับไทยไหมในการเล่น side to side คือเราได้ธีราทรมาด้วยเกมด้านซ้ายเราสมบูรณ์เรามีตัวเลือกในเกมรุกไม่ใช่เพียงแค่ด้านขวาด้านเดียวแล้วเรามีชนาธิปที่จะเป็นตัวหลอกตรงกลางได้ด้วยคิดว่าการเล่น side to side เรามันจะ ดู smooth ขึ้นไหม
ไหลลื่นไหมเหรอ
แรก
ก็ผมว่าน่าจะ smooth ด้วยคุณภาพแล้วก็ประสบการณ์ของผู้เล่นที่เราเสริมเข้ามานะครับ speed บอลน่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วย นะครับ speed บอลเร็วขึ้นปุ๊บ side to side ก็เล่นได้ง่ายขึ้นแล้ว เปลี่ยนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญคือต้องออกบอลให้เร็วครับ
ครับ
speed บอลต้องเร็ว
เพราะว่าถ้าเร็วปุ๊บเกมรับของคู่แข่งเขาเคลื่อนที่ถ้าโซนมันแตกมันมีพื้นที่ว่างเราก็สามารถ ที่จะ
ใช่
เลือกเจาะได้
อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ ในเกมรับเขาเนี่ยก็เห็นไหม 4-1-4-1 แล้วก็สิ่งที่ เป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดเขาก็คือเรื่องของเกมรับเขานี่แหละครับ เรื่องของจังหวะที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ transition หรือว่าจะเป็นจังหวะที่เขา ตั้ง shape เนี่ย บางที ตำแหน่งในการยืนเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการที่จะเข้าประกบระยะห่างมันก็จะมีเยอะตรงนี้ถ้าเราช่วงชิงจังหวะตรงพื้นที่ตรงนี้ได้มันก็จะทำให้เราได้เปรียบ
ครับ ไอ้พื้นที่ half space สีส้มๆนี่แหละทั้งสองฝั่ง
ครับครับ
เพราะว่าเรามี4ผู้เล่นถ้าธีราทรขึ้นเนี่ยวงทางซ้ายมันก็แข็งมีนฤบดินทร์วงทางขวามันก็ได้แล้วตรงกลางเนี่ยเรามีชนาธิปอันนี้คือแผลของระบบ
ครับ
4-1-4-1 ที่โค้ชแขกจะบอกเสมอว่า มันก็ดีในเกมรุกแต่ว่าเวลาเปลี่ยนจากรุกมาเป็นรับเนี่ยมันจะเห็นปัญหาแบบเนี้ยคือพื้นที่ลายของกองกลางเนี่ยยังไงมันลงไม่ทันแน่พวกเกมรุกอ่ะครับ
เราจะเห็นว่าเขาจะยืนหลุดตำแหน่งมาก นะครับหลายครั้งบางทีลูกเลยไปแล้วเขาก็ reaction ในการที่จะวิ่งไปในพื้นที่ในการป้องกันเนี่ยช่วยเพื่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนที่เท่าไหร่ ก็คือยืนแค่ให้รู้ว่าประมาณว่าเป็น shape 4-1-4-1 แต่พอสมมุติถ้ามีตัวที่
เข้าใจ
drop ลงมาหรือว่าใครที่เข้ามาเล่นตรงพื้นที่ half space ก็จะไม่ค่อยได้ follow ตามตัวประกบเท่าไหร่ และตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับเรื่องของการประกบตัวการจัดการเกมรับเนี่ยเขาค่อนข้างจะยืนกันห่างมากลูกนี้ก็เป็นประตู เปิดดีด้วยเปิดคอร์สเข้าไปดีด้วยนะ ปั้งหม่งเลย เซนเตอร์หลุดไปแล้วเหลือแค่ แบ็คขวาตัวเดียว ปัญหาเขาคือการ จังหวะในการที่จะเล่นเกมรับอ่ะการ organize เกมรับค่อนข้างจะไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่
อันนี้คือกะจะขึ้นไปบีบเขาเพื่อจะตัดแล้วก็
ใช่
ทำเกมบุก
ใช่เพราะลูกมันกระชอกมาเขาก็เตรียมที่จะแบบ press แล้วครับ แต่มัน press ผิดจังหวะเขาแกะออกมาได้พอแกะออกมาได้ก็จบเลย ก็ดูครับเบอร์6เล้งโบโบ ก็จะหลุดตำแหน่งบอลเลยเข้าไปแล้วแต่เขายัง ลงมาไม่ทันเลยมันก็จะเป็นช่องโหว่นะมันจะได้เปรียบ ตรงนี้เราอาจจะเล่นทำชิ่ง 1-2 หรือว่าเลี้ยงกินตัวก็ได้ครับเราจะเห็นอย่างเงี้ยเขาจะหลุดตำแหน่งตลอดเลย out of position ตลอด
อันนี้คือเรามองในมุมที่เล่น 4-1-4-1 นะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเล่น
ครับ
5-3-2 หงายท้องไหม
<laughs>
ผมถามโค้ชแขกก็เฉยว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะปรับเพราะว่าเขาใช้ 4-1-4-1 มาตลอดเนี่ยเขาอาจจะปรับในเกมเจอกับเรานะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราเจอใครไม่ค่อยง่าย
มีครับก็เคยเล่นอยู่เจอกับญี่ปุ่นนะครึ่งหลังเล่นหลัง3 5-4-1ก็ไม่แน่แต่สิ่งสำคัญก็คือ Back to basic ง่ายๆครับที่บอกครับก็คือ one touch two touch speed บอลให้เร็ว ซึ่งตรงเนี้ยเป็น character ของบอลไทยอยู่แล้วครับ one touch two touch เท้าสู่เท้าเราเล่นกันได้ดีแต่เพียงแต่ว่าต้องกล้าเล่นกล้าออกอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเป็นกลางรับก็จริงแต่แบบลงมาตำแหน่งจะเสียจะหลุดตำแหน่งบ่อย นะบอลไปถึงทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วแต่ยังลงจ็อกอยู่เลยก็เห็นชัดเลยนะครับ ผิดตำแหน่งนะครับตำแหน่งหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับการประกบตัว นะไม่ตามเบอร์15ก็จะโดนอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งก็พื้นที่หน้าลายครับจังหวะที่โจมตีทางด้านข้างมันก็จะมี choice ในการเล่นเยอะนะครับสิงคโปร์ก็มี choice เยอะเลยเนี่ย แล้วก็จะเจอภาพเนี้ยบ่อยๆนะครับคือเป็นกลางรับก็จริงแต่บางทีก็ดันขึ้นไปสูงแล้วก็หลุดตำแหน่งแล้วลองนึกภาพสมมุติถ้าเราออก one touch two touch ดีๆออก speed บอลดีๆบางทีจังหวะที่เป็น transition ของเขาเนี่ยจากรุกสู่รับเนี่ยเขาลงมาไม่ทัน กลางรับเขาลงมาไม่ทันแล้วแล้วถ้าฟูลแบ็กเขาลงมาไม่ทันอีกก็เหลือแค่หลังแค่2ตัวเองตรงนี้มันก็อาจจะได้ประโยชน์ได้เปรียบ
อา ใช่ๆๆคราวนี้เหลือเรื่องเดียวก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ความชัวร์มันบังเกิดในเกมกับพม่าเพราะว่าเรามีโอกาส ยิง24ครั้งในเกมเจอกับติมอร์เรายิงออกนอกกรอบไป11ครั้ง
ครับ
เรายิงติดบล็อกอีก3ครั้ง
ครับ
แล้วเราก็ยิงเข้ากรอบไป10ครั้งคือโอกาสมันเยอะแต่ว่ามันควรจะเปลี่ยนเป็นโอกาสเข้ากรอบที่ให้ได้สักประมาณแบบ 70% ขึ้นอ่ะผมว่า มันถึงจะมีโอกาสที่เราจะได้ประตูมากกว่า2ลูก ซึ่งก็เชื่อว่า ความชัวร์ต้องมาเพราะตามข่าวเห็นบอกว่ามาโน่เนี่ย ซ้อมเรื่องการเข้าทำเป็นพิเศษเลยอ่ะ
ครับ คงต้องเน้นแล้วครับเพราะว่าเรามีโอกาสเยอะแล้วไงตรงนี้ก็ถูกจุดแล้วครับเพราะว่า
ใช่ไหม
พอเราดูใน stat เราดูในสถิตินะเราก็จะเห็นแล้วว่าเรามีโอกาสเยอะสุดท้ายเราก็ต้องมาเน้นตรงจังหวะสุดท้ายเนี่ยให้มันแม่นยำ